วันนี้พาทุกคนไปดูภาพรวมพิพิธภัณฑ์รถไฟ kyoto กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเดินทางจาก osaka จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าคนที่อยู่ kyoto ก็ 10 นาทีเองค่ะ โบ๊ทขึ้นรถไฟที่ JR osaka ไปที่ kyoto ค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 30-40 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง kyoto station แล้วค่ะ จากนั้นให้ทุกคนหาป้ายที่ชื่อว่าซากาโนะค่ะ จะอยู่หมายเลข 32-33 ค่ะ เราจะต่อรถไปแค่ 1 สถานีค่ะ ถึงสถานีอุเมโนะ kyoto นิชิแล้วค่ะ พอเดินออกมาจากสถานีเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตามป้ายได้เลย เดินมาไม่ถึงอึดใจก็ถึงแล้วค่ะแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้ซื้อตั๋วมาค่ะ
ค่ะ คน
ต้องไปซื้อหน้างานนะคะ ไปกันถึงเวลาเข้ากันแล้วค่ะ คือจะบอกทุกคนแบบนี้คนต่างชาติที่มาเที่ยวแทบจะไม่มีหรือมีก็น้อยมากคือเนื่องจากว่าถ้าคนไม่ได้อินในรถไฟหรืออาจจะไม่ได้ชอบประวัติศาสตร์รวมถึงพวกนวัตกรรมก็ขอบอกว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถไฟที่เขานำมาจัดแสดงทุกคันเป็นคันจริงแล้วก็เคยผ่านการใช้งานมาก่อนค่ะ
ค่ะ
แต่ถึงจะเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ก็มี photo spot ให้เราได้ถ่ายรูปค่อนข้างหลายมุมเลยนะคะ อย่างขบวนนี้ค่ะ เป็น Green Car คันแรกของรถไฟชินคันเซ็น แต่ทางพิพิธภัณฑ์เขาก็ไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปดูทุกๆคันนะคะ แต่เขาจะมีป้ายกำกับค่ะว่าใช้งานปีไหนแล้วก็ใช้เพื่ออะไรค่ะ อย่างคันนี้ค่ะก็จะเป็นรถสมัยก่อนสงครามโลกค่ะ ที่เขาเอาไว้ต้อนรับสำหรับพวก Royal Family หรือว่า Guest ที่มาที่ญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้อะค่ะสำหรับคนที่สนใจในงานวิศวกรรมของเขาอะค่ะ เขาก็จะมีเขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่าเหมือนการทำงานของเครื่องยนต์แต่ละอย่างของเขาอะค่ะ มันทำงานอย่างไรบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อแถวสำหรับถ่ายรูป photo spot ค่ะ ข้างหน้าชินคันเซ็นเลย เผื่อคนที่อยากรู้สึกถึงความรู้สึกของคนที่นั่งอยู่หน้ารถไฟค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าค่ะ อันนี้อาจจะดูเก่าไปนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารถอะค่ะ มันเป็นรุ่นเก่ามากนะคะ ตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะพอเดินผ่านจากโซนแรกเข้ามาค่ะ แล้วเข้ามาอีกคือตกใจ ที่ตกใจไม่ใช่อะไรนะ คือไม่คิดว่าเขาจะทำอลังการขนาดนี้ค่ะ คือยังมีอีก 3 ชั้นให้ทุกคนไปต่อ ถ้าคนชอบก็อยู่ที่นี่ได้หลายชั่วโมงเลยนะคะ เหมือนจะมีรุ่นที่ทางญี่ปุ่นให้ไทยไปด้วยนะคะ ต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงค่ะว่าเป็นรุ่นไหน แล้วไม่ใช่แค่จัดแสดงนะคะ เขายังมีให้เราศึกษาระบบ ต่างๆของเขานะคะ แล้วก็ทดลองใช้งานจริงด้วยค่ะ คือตรงนี้ค่ะโบ๊ทไม่สามารถถ่ายมาหมดได้จริงๆ แต่อยากแนะนำที่เที่ยวนี้ค่ะ ให้กับคนที่สนใจประวัติของรถไฟแล้วก็ชอบรถไฟอะค่ะ เขาทำดีมากเลยค่ะคือเราจะได้ความรู้กลับไปอะค่ะ
ทุกคน
เยอะ ให้ความรู้สึกเหมือนตอนเราไปทัศนศึกษาตอนเด็กๆอะคือมียันเครื่องแบบแล้วก็ร้านที่เคยตั้งสมัยก่อน
มาก
อย่างอันนี้ค่ะโบ๊ทขึ้นมาชั้น2เขาจะมีสาธิตการเดินรถไฟเสมือนจริงให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดินมาอีกนิดนึงอะค่ะ เขาจะมีจำลองการขับรถไฟด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ทดลองไปเป็นคนขับดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างอันนี้อะค่ะ เป็นห้องควบคุมรถไฟค่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเรียกว่าห้องอะไร พูดง่ายๆก็คือว่าคนที่อยู่ที่นี่อะค่ะ จะเห็นภาพรวมของการเดินรถไฟทั้งหมดค่ะว่าตอนนี้สายไหนหรือว่าคันไหนอยู่ที่ไหนบ้างค่ะ
อ๋อจะอธิบายอะ
นอกจากนี้อะค่ะ ด้านนอกเขาก็ยังมีจัดแสดงรถไฟเพิ่มเติมอีกนะคะ รวมถึงมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะออกไปในส่วนของ ซื้อของฝากค่ะทุกคน เอาละค่ะ เราเข้ามาในส่วนของฝากกันแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟดังนั้น ทุกอย่างที่นี่อะค่ะ ก็จะเป็นรูปรถไฟทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้หรือว่าขวดน้ำก็ตามนะคะ นอกจากนี้โบ๊ทอยากฝากสำหรับคนที่ชอบโมเดล ของรถไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถมาหาซื้อที่นี่ได้เช่นกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ kyoto นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ